ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าหญิงโนบูโกะ พระชายาในเจ้าชายโทโมฮิโตะ เจ้าหญิงโนบูโกะ พระชายาในเจ้าชายโทโมฮิโตะ มีพระนามเดิมว่า โนบูโกะ อาโซ เป็นพระชายาม่ายของเจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ และเป็นหลานสาวของชิเงรุ โยชิดะ และน้องสาวของทาโร อาโซ อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น เจ้าหญิงโนบุโกะ ประสูติเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในครอบครัวคริสตัง เป็นธิดาคนที่สามของทากากิชิ อาโซ ประธานบริษัทอาโซ เดิมทำธุรกิจเกี่ยวกับการขุดเหมืองถ่านหินและโลหะ ปัจจุบันผลิตปูนซีเมนต์ เวชกรรม และอสังหาริมทรัพย์ พระชนนีคือ คาซุโกะ โยชิดะ พระชนนีเป็นบุตรสาวของชิเงรุ โยชิดะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เจ้าหญิงโนบุโกะมีพระเชษฐาคนโตคือ ทาโร อาโซ อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น เช่นเดียวกับผู้เป็นตา ทั้งนี้พระอัยยิกาฝ่ายพระชนกสืบสันดานมาแต่ตระกูลคาโน ซึ่งเป็นไดเมียว ปกครองแคว้นโอจิโนมิยะ พระองค์เข้ารับการศึกษาที่ประเทศอังกฤษ และสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยรอดลินเฮาส์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาได้เสด็จกลับประเทศญี่ปุ่นเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนอนุบาลโชโตะที่ทรงก่อตั้งขึ้นเองในย่านชิบูยะ เจ้าหญิงโนบุโกะทรงพบกับเจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งขณะนั้นเจ้าชายโทโมฮิโตะยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด เจ้าชายเคยขอเจ้าหญิงโนบุโกะเสกสมรสเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ถูกปฏิเสธ เพราะเจ้าหญิงโนบุโกะยังเยาว์ชันษา ต่อมาสำนักพระราชวังได้ประกาศกำหนดการพระราชพิธีหมั้นเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยมีพระราชพิธีหมั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม และมีพระราชพิธีเสกสมรสเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลังการเสกสมรสได้รับพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิงพระชายา ถือเป็นเจ้านายญี่ปุ่นพระองค์ที่สองที่มีพื้นเพเป็นคริสตัง พระองค์แรกคือสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะ แต่ต่างตรงที่เจ้าหญิงโนบุโกะทรงผ่านพิธีศีลล้างบาปมาแล้ว ทั้งสองมีพระธิดาด้วยกันสองพระองค์คือ เจ้าหญิงอากิโกะแห่งมิกาซะ และเจ้าหญิงโยโกะแห่งมิกาซะ เดิมเจ้าชายโทโมฮิโตะและครอบครัวประทับอยู่ร่วมกันในเขตพระราชฐานอากาสกะ เขตมินาโตะ โตเกียว กระทั่งเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้าหญิงโนบุโกะทรงแยกจากพระสวามีและพระธิดาไปประทับที่อื่น เจ้าหญิงโนบุโกะทรงพระประชวรด้วยภาวะพระสมองขาดพระโลหิตชั่วขณะเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระองค์ประทับรักษาพระอาการพระประชวร ณ พระตำหนักโซมะ เมืองคารุอิซาวะ จังหวัดนางาโนะ ครั้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าหญิงโนบุโกะมีพระอาการหอบหืด ต้องเข้ารับการถวายการรักษาที่โรงพยาบาล และต้องรักษาพระอาการประชวร ณ สถานพยาบาลในเขตเมืองอิซุกะ ก่อนเสด็จกลับกรุงโตเกียว ด้วยเหตุนี้เจ้าหญิงโนบุโกะจึงงดพระกรณียกิจตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนกลับมาประกอบพระกรณียกิจและปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชนอีกครั้งใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลางคืนของวันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหญิงโนบุโกะทรงหกล้มที่พระตำหนักในกรุงโตเกียว ก่อนเสด็จเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเคโอในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะรู้สึกเจ็บบั้นพระองค์อยู่ตลอด กระทั่งแพทย์ผู้ถวายการรักษาตรวจพบว่า กระดูกสันหลังหัก ต้องถวายการรักษายาวนานถึงสามเดือน เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหญิงโนบุโกะถูกวินิจฉัยว่าเเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่หนึ่ง แต่คณะแพทย์มิได้วิตกกังวล เพราะพระองค์ไม่มีพระอาการประชวรจากมะเร็งที่ชัดเจน เจ้าหญิงโนบุโกะเข้ารับการถวายการรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเคโอ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนในปีเดียวกัน เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมก่อนเข้ารับการถวายการผ่าตัดนำก้อนเนื้องอกออกในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ทว่าหลังการผ่าตัดไปสองชั่วโมง ก็พบว่ามะเร็งของเจ้าหญิงโนบุโกะอยู่ในระยะศูนย์ไม่ใช่ระยะหนึ่ง เจ้าหญิงโนบุโกะเสด็จออกจากโรงพยาบาลเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษายืนยันว่าร่างกายของพระองค์ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และโอกาสที่จะเกิดมะเร็งซ้ำนั้นมีน้อยมาก